สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Special Force Mobile นั่นเอง ตอนนี้ตัวเกมก็เปิด Open Beta บน Store ไทยเรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็ตัวเกมจะมีภาษาไทยด้วยนะสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นแนว FPS เนาะเป็นเกมเอ่อใน พี ซี นะครับ เป็นเกมในตำนานอีกหนึ่งเกมนะที่ port ลงมาอยู่ในเวอร์ชั่นมือถือนั่นเองนะครับ ใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมเนาะมาเดี๋ยวกดไปดูบรรยากาศเลยก็แล้วกันนะครับ จากที่ผมลองเล่นไปตาสองตาเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันบังคับค่อนข้างยากนะเออนะครับก็ภาพเกมก็เอ่อเหมือนอย่างที่เราเคยเห็นบน พี ซี นั่นแหละนะครับในส่วนของภาพนะนี่ฮะบรรยากาศเอ่อในเมนูนะครับของตัวเกมนะหน้าเมนูหลักจะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้คือตัวละครที่ผมมีแล้วก็มีปืนอยู่แค่นี้นะครับผมซึ่งเข้ามาตอนแรกเนี่ยตัวเกมมันจะมีการแจกคงแจกของนะครับก็กดเข้ามาตรงขีดสามขีดนะฮะด้านขวาด้านบนนะครับผมนี่ตรงนี้ครับแล้วก็กดเข้ามาที่ Mailbox นะครับผมจะมีของแจกเพียบเลยนะครับก็กดรับให้เรียบร้อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมกดรับก่อนอ่ะโอเคอ่ะทีนี้ถ้าเกิดเราจะเข้าไปเล่นก็เนี่ยครับมันจะมีห้องให้เราเข้าไปเลือกอยู่นะครับเนี่ยกดเข้ามาอ่านี่เห็นไหมฮะมันก็จะมีห้องของหลายๆคนนะครับที่เขาสร้างห้องขึ้นมาเราสามารถที่จะไปจอยกับเขาได้นะครับหรือว่าเราจะสร้างห้องเล่นเองกับเพื่อนก็ได้นะครับเนี่ยก็กด create room เข้ามาครับนี่ตรงนี้ฮะนี่เห็นไหมแล้วก็สร้างได้เลยเลือกโหมดอะไร Deathmatch Team Match หรือว่าเป็น Team Deathmatch นะครับแล้วก็จะเอาคนเข้าไปเล่นกี่คนยังไงนะครับผมก็ว่ากันไปเนี่ยฮะตามนี้นะครับผมจะเปิดเป็นแบบ Public หรือว่าจะเปิดแบบมีเอ่อรหัสอะไรก็ว่ากันไปนะครับตามนั้นนะพอสมมุตินะเดี๋ยวผมกดเลือกเป็นเอ่อ Deathmatch แล้วกันเอาสักแปดคนนะครับลองดูกด confirm ปุ๊บนี่ฮะมันก็จะเข้ามาแบบนี้นะครับซึ่งเราสามารถที่จะเลือกด่านได้นะครับผมด่านก็เป็นด่านที่คุ้นเคยเนาะสำหรับคนที่เล่นเอ่อ Special Force มาก่อนนะครับเนี่ยเลือกด่านได้เลยนะครับด่านตามนี้นะแล้วก็ปรับได้นะครับว่าจะให้คิวกี่คิวนะครับจะปรับเปลี่ยนเป็นโหมดอื่นหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ลองดูนะตามนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ปรับได้นะครับว่าจะให้มันยิง auto หรือว่าไม่ยิง auto ยังไงนะครับก็ปรับกันเอาเองนะประมาณนี้นั่นเองนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะไปดูในส่วนของห้องที่เขาเปิดนะครับว่ามันจะมีห้องไหนที่สามารถเข้าไปเล่นได้บ้างอืมอ่ะกดเข้าไปนี่ฮะบางห้องนี้ก็คือแบบไปรอนานมากนะกว่าจะได้เล่นคือมันต้องรอให้เขาแบบกด ready กดอะไรสักอย่างนึงนะครับค่อนข้างแบบเซ็งนะฮะนี่เข้ามาแล้วดูดิบรรยากาศข้างในตัวเกมนะครับเห็นไหมค่อนข้างที่จะแบบสวยอะ่ะแต่บังคับยากนะนี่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 อ่าผมยิงได้แล้วตัวหนึ่งสวยครับคือปุ่มเนี่ยต้องไปปรับเอานะครับตอนแรกเนี่ยเอ่อในส่วนของปุ่มการยิงเนี่ยมันจะอยู่ด้านขวามือหมดเลยนะเออเอ้ยเดี๋ยวผมผมจะไหวหรือเปล่าวะยิงได้ตัวหนึ่งก็บุญแล้วนะครับเมื่อกี้นี้เข้ามานะฮะ เอ้ย เสียวเว้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยังปรับเอ่อเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส ไม่ได้นะครับ แต่ภาพมันก็สวยอยู่แล้วนะ แต่คือมันไม่ค่อยลื่นน่ะ เนี่ย อย่างบังคับอย่างเงี้ยนะฮะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยยิงไม่โดน โอ้โห อะไรวะ มันอ้อมมาตรงนี้ ไหนไปไหนแล้ววะ หายเหรอ อุ๊ยอุ๊ยนี่ไง นี่ไง นี่ไง โอ้ บังคับยากครับ บังคับยากจริง โอ้โห เรียบร้อย เออ <laughs> คือแบบบังคับยิงหรือว่าบังคับแบบเล็งดูนู่นนี่นั่นเนี่ยค่อนข้างยากนะฮะ และทีเนี้ยเนี่ยโหมดนี้นี่คือตายแล้วตายเลยนะเนี่ย รู้สึกเนี่ย ต้องรอเพื่อนรออะไรด้วยนะครับ อืม เนี่ย ก็กดดูได้ครับนี่ฮะ กดดูว่าคนอื่นๆอยู่ตรงไหนยังไงนะครับ <laughs> ไอ้นี่มันตายแล้วนี่หว่า เออ นี่ฮะ ดูคนอื่นๆได้นะครับ นี่ฮะ อ่า นี่ครับ ดูเขาดูเขาไปไป เอาแล้วครับ เจอคู่ต่อสู้แล้ว ยังไง เห็นไหมมันเล็งยาก เห็นป่ะ เออ ไปดิเพื่อน ไป นู่นตรงนู้น เอาครับ เอ้ย เขาพยายามเล็งอยู่ <laughs> เออ ไม่โดน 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 หรือว่าไม่ได้ยิงก็ไม่รู้นะฮะ เอาใจช่วยเพื่อน เอาใจช่วย เออ เอามีดไปฟันเขาได้นะ พูดถึงอะ เอ้ย เอาครับ ยิงไม่โดน อ่า เรียบร้อย เออ ไอ้คนนี้มันได้ว่ะ เออ นะครับผม อ่ะ ก็ในส่วนของโหมดการเล่นนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ gameplay ในส่วนของการเล่นเนาะ เดี๋ยวผมลองเข้าไปเกมใหม่ดีกว่า มากดออกก่อนนะครับ อืม เข้าไปร่วมแจมกับห้องอื่นๆเขานะฮะ เกมมันเพิ่งจะเปิดตอนช่วง อ่า สองโมงที่ผ่านมานี่เองนะครับ บ่ายสองอ่ะ โอเค จัดไปกด play เข้าไปใหม่ครับผม อืม มีห้องให้เลือกเยอะมากนะ มีคนสร้างค่อนข้างเยอะเลย อันนี้โหมดอะไรวะเนี่ย อ่ะ รอเวลาเหรอ ยังไงครับเพื่อน ฮัลโหล ทำไมมันค้างวะอันนี้ อ้าว งั้นออกครับผม ออก ถ้าค้างก็ออก เออ ไปดู เอ่อ ห้องอื่นนะฮะ มีห้องค่อนข้างเยอะนะครับผม ฟึบ อ่ะ มากด play ไปเลยเพื่อน เกมสตาร์ท เออ ได้สักที มา อุ้ย นู่น นู่น เจอแล้ว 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 ฟึบ ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้อีกตัวหนึ่งอ่ะ นั่นไง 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 ผมถนัดปุ่มยิงด้านซ้ายมือนะครับ ไปไหนแล้ววะ วิ่งตามมาติดๆเลยนะ หายไปไหนไม่รู้อ่ะ อุ้ยนั่นไงนั่นไง เอาดิ โอ้โห อะไรวะ ไม่ตายเฉย ไปครับ ไปครับ ด่านนี้อีกแล้วว่ะ อุ้ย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 โดนโดน โอ้โห โอ้โห หนักหนัก ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ทำไมมันยิงเราแม่นจังวะ อุ้ยอุ้ยเอ้ย อยู่ไหนอะโอ้โห เรียบร้อย อ่ะก็บรรยากาศในส่วนของตัวเกมคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผม อืม ผมยังเล่นไม่ค่อยถนัดนะครับ ก็บังคับยากอะเลงยากนะครับ อืม ยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับ ในส่วนของเอ่อการเล่นเมื่อกี้เนาะนะฮะ โหลดไปเล่นกันเองนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของเมนูด้านนอกกันบ้างนะครับ ก็ตัวเกมก็จะมีอีเวนต์เนี่ยฮะ อ่า ให้เรากดเข้ามาดูได้นะครับ ซึ่งก็อีเวนต์ต่างๆเนี่ยก็จะมีแจกตามรายวันแบบนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยวันแรกผมก็กดรับของรางวัลเรียบร้อยนะครับ วันอื่นๆก็เนี่ยฮะมีแจกเยอะแยะเลยนะครับ ก็ลองเข้ามาดูนะ แล้วก็มีให้เปิดกล่องแบบนี้ด้วยนะครับ ผมก็ลองเข้ามาเปิดกันนะครับ แต่ว่าจะต้องใช้กุญแจนะครับ แล้วก็ใช้ไอ้เจ้าอะไรไม่รู้เนี่ยนะครับ เป็นรูปแบบเหรียญอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ น่าจะต้องเติมเงินนะครับผม แล้วก็อันนี้อ่าก็กดรับให้เรียบร้อยนะครับ ผมกดรับแล้วนะก็จะได้เป็นปืนไรเฟิลมานะครับผมอ่าต่อมาอันนี้เป็นในส่วนของกระเป๋าเรานะครับ เราสามารถมาทำการแบบว่าปรับเปลี่ยนปืนได้ในนี้นะครับ ผมนี่ฮะ อ่ามีปืนอยู่กี่อันยังไงก็ว่ากันไปนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนในนี้ได้เลยนะครับผมอืมอันนี้ก็จะเป็นตัวละครนะครับ ผมนี่ฮะใส่มงใส่หมวกเปลี่ยนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้คือแบบมันให้ใส่แบบฟรีๆนะ ก็คือเอ่อเนี่ยฮะเจ็ดวันนะครับผมตามนี้เนาะก็กดใส่ไปนะครับ ถ้ามีนะแล้วก็ของอื่นๆนะครับ ผมก็ลองเข้ามาดูกันนะครับ ลองเปิดลองอะไรก็ว่ากันไปนะฮะตามนี้นะครับผมอืมต่อไปก็มาดูอันนี้ครับ อันนี้เป็นร้านค้านะครับผมอ่าสามารถที่จะเอ่อมาซื้อ skin ปง skin ปืนอะไรก็ว่ากันไปฮะในนี้เห็นไหมมันจะมีให้เราเลือกอยู่นะครับ แล้วก็ซื้อพวกตัวละครนี่ครับผมอ่าก็มากดเลือกซื้อได้นะฮะตามนี้นะ ซื้อหมวกซื้ออะไรเนี่ยเอ้ยหมวกเอ้ยมีหมวกเสือด้วยว่ะ เออนี่ฮะเห็นไหมเห็นไหม หมวกอะไรหลายอย่างนะครับ ก็ลองเข้ามาเลือกซื้อกันดูนะครับผมนี่หมวกเสือ เออนะเอ้ยหมวกกระต่ายก็มีด้วยนะ แล้วก็มีแว่นตรงแว่นตานะครับผม นี่ อ๋อ อ่าชุดเท่ๆพวกนี้ก็มีนะนะครับผมแล้วก็ถุงมงถุงมืออะไรอย่างนี้นะครับ นี่ อ่าไอเทมอื่นๆนะครับ ก็ลองมาสำรวจดูได้นะครับผมเป็นประมาณนี้เนาะเออนะแล้วก็มาดู ด้านขวาตรงนี้บ้างนะครับ จะมีระบบ Battle Pass ด้วยนะครับผมนี่ฮะเออก็เติมเงินนะครับ ผมเติมเงินเข้าไปถึงจะได้ระบบอันนี้มานะครับอืมนะโอเค ต่อไปก็เนี่ยโหมดกดเข้าห้องไปนะครับ อันนี้ผมพาดูแล้วเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการแบบว่ากด Quick Match เลยนะครับ แต่จากที่ผมลองก็คือมันรอนานเหมือนเดิมอ่ะไม่เห็นจะ Quick เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็กดเข้าตรง Matching ตรงนี้ได้เลยนะครับผมไปหาเอ่อเข้าร่วมห้องกับคนอื่นๆเขานะครับ หรือว่าจะกดสร้างห้องเองก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ตรงเมนูตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะปรับเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีในส่วนของ รูปใหม่ๆ หรือว่าแบบกรอบรูปใหม่ๆนะครับ แล้วก็สามารถมาปรับเปลี่ยนให้เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ ตัวเกมมันจะมีสอนอยู่แหละนะครับ ตอนเข้ามาตอนแรกนะครับผม ก็เอาเป็นว่าบรรยากาศตัวเกมคร่าวๆประมาณนี้ละกันนะครับ ยังไงก็ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเอออาจจะไม่ได้เล่น gameplay ให้ดูแบบเยอะแยะมากนักนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลารอค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็เข้าไปก็แบบโดนยิงตายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะว่าผมเล่นไม่ค่อยเก่งแล้วก็บังคับยากด้วยนะครับ ยังไงก็ลองโหลดดูแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีทุกคนครับผม